เครื่องพิมพ์ฉลากสี Epson ColorWorks C6050A สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเครื่องพิมพ์ฉลากสีนะครับจาก Epson นะครับรุ่น C6050A ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ technology ในการพิมพ์แบบ Serial Inkjet Procession Core ทำให้งานพิมพ์มีคุณภาพสีสันสวยงาม และมาพร้อมกับระบบ Nozzle Verification Technology นะครับเป็นระบบทำความสะอาดและสามารถตรวจสอบการทำงานของหัวพิมพ์ได้โดยอัตโนมัตินะครับก็เรามาดูคุณสมบัติคร่าวๆของเจ้าตัวเครื่องนี้แล้วกัน รองรับสติกเกอร์ขนาดหน้ากว้างสูงสุดนะครับที่ 4 นิ้วนะครับความละเอียดสูงสุดในการพิมพ์นะครับ 1,200 คูณ 1,200 dpi นะครับความเร็วสูงสุดในการพิมพ์นะครับ 119 มิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับมีระบบตัดกระดาษอัตโนมัติ เดี๋ยวมาดูภายนอกของตัวเครื่องกันก่อนตัวเครื่องนะครับค่อนข้างที่จะขนาดใหญ่เลยนะครับมีหน้าจอ LCD แสดงผลครับขนาด 2.7 นิ้วเป็นจอสีนะครับอันนี้คือแสดงผลได้อย่างเดียวนะครับไม่สามารถสัมผัสได้นะครับถ้าต้องการเลือกเมนูก็ใช้ปุ่มฟังก์ชันที่ให้มา แล้วก็มีไฟแสดงสถานะอยู่ 3 ดวงนะครับ 1 2 3 นะครับด้านหน้าก็จะมีที่ใส่ตลับหมึกนะครับข้างหนึ่ง นี่ ครับ โลโก้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปิดดูได้นะครับ เพื่อทำความสะอาด ต่างๆนะครับ ด้านบนนะครับ เปิดใส่สติกเกอร์นะครับ นี่นะครับ ต่อสติกเกอร์จากภายนอกก็ได้นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อที่ให้มานะครับ มีทั้ง USB แล้วก็พอร์ต LAN นะครับ พอร์ต Parallel ด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคุณสมบัติของตัวเครื่องนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานพิมพ์เลยดีกว่านะครับ ว่าสีสันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดู 2 ชุดก่อนนะครับ ก็ดูความรวดเร็วในการพิมพ์นะครับ แล้วก็สีสันของงานพิมพ์นะครับ จะเป็นยังไง โอเคนะครับ ก่อนจะพิมพ์ก็ทำการตั้งค่าต่างๆ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อย่างเช่นสติกเกอร์นะครับเป็นแบบไหนนะครับของผมที่ใส่ไปตอนนี้เป็นแบบ glossy นะครับ แล้วก็มีพวก gap พวกอะไรต่างๆ ของผมเป็นต่อเนื่องนะครับ ไม่มี gap ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เครื่องพิมพ์ก็พร้อมแล้วนะครับก่อนจะไปพิมพ์นะครับ ขอเพิ่มเติมนิดนึง ตัวนี้นะครับรองรับการพิมพ์ label ได้หลากหลายประเภทนะครับ เช่น Matte Paper นะครับ Synthetic Glossy Paper Glossy Film นะครับ High Glossy Paper เป็นต้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ Glossy Paper นะครับ โอเคนะครับ 2 ชุด อันนี้ที่มันไม่ตัดก็คือผมไม่ได้สั่งให้มันตัดอัตโนมัตินะครับ ต้องกดตัดเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ซูมมาดูใกล้ๆนะครับ สีสันนะครับ สวยงามตามแบบฉบับของ Epson นะครับ สีเข้มคมชัด เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการพิมพ์นะครับของเจ้า Epson ColorWorks ตัวนี้นะครับ C6050A นะครับ ความรวดเร็วนะครับก็ 119 มิลลิเมตรต่อวินาที ความละเอียดสูงสุดในการพิมพ์ก็ 1,200 คูณ 1,200 dpi นะครับ ค่อนข้างที่จะคมชัดมากนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดซื้อไปนะครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ทางด้านนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ